ถ้าคุณคิดว่าถนนเส้นไหนในกรุงเทพฮิตที่สุดในเวลานี้ ผมให้เวลานึก 2 วิครับ แล้วผมจะพาทุกคนไปเที่ยวกัน สวัสดีครับ ผมก๊อฟหลงไปหลงมาฮะ เราอยู่บนถนนเส้นที่เก่าแก่แห่งหนึ่งในกรุงเทพ และที่นี่คือถนนทรงวาดฮะ เรียกว่านาทีนี้ฮะ ใครที่ยังไม่รู้จักย่านทรงวาดนี่ถือว่าเอามากนะฮะ เพราะที่นี่คือแหล่งรวม community ทั้งของกินและสายช็อป และยิ่งเป็นของวินเทจนะ ผมบอกเลยที่นี่คือแบบที่สุดฮะ อย่างร้านนี้ฮะยูเซสโตก็จะเป็นเสื้อผ้าวินเทจแบบ rare ๆฮะ มีทั้งแบบผ้าบาง อันนี้บางจริงฮะ บางเป็นมุ้งเลยฮะ คือเสื้อผ้าวินเทจเนี่ยที่นี่ก็คือแบบเพียบฮะ และนอกจากเสื้อผ้าแล้วของลงของเล่นนะฮะ หรือแม้กระทั่งของแต่งบ้าน หรือว่าจะเป็นแผ่นเสียง เรียกว่าทั้งเสื้อผ้าของสะสมเนี่ยที่นี่มีให้เลือกอย่างครบครันฮะและมีพวกกล้องดิจิตอลกล้องฟิล์มด้วยนะคุณ อย่างร้านนี้ครับหนวดกล้องฟิล์มก็มีพวกกล้องนาฬิกาแล้วก็ของสะสมต่างๆ นี่ Canon XC ครับ ก็มีครบทุกรุ่นที่เล่นกันฮะ และนอกเหนือจากของสะสมก็มีพวกคาเฟ่สวยๆนะ ที่ hang out ดีๆ มุมถ่ายรูปสวยๆ โกดังบางหลังก็เป็นคาเฟ่สุดแนว คือถ้าคุณเดินเล่นอยู่เนี่ย จะได้กลิ่นความเก่าแบบหอมๆแต่ไม่ใช่ฝุ่นนะฮะ มันคือกลิ่นของความคลาสสิกสำหรับคนที่อยากมานะฮะก็คือเปิดทุกวันนะฮะ แต่ถ้าเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะนิดนึง ถ้าคุณชอบสถานที่ที่มีทั้งอดีต และอนาคตในบรรทัดเดียวกัน คุณก็ลองแวะมาทรงวาดดูฮะ อาจจะหลงเสน่ห์ย่านนี้โดยไม่รู้ตัวฮะ คลิปหน้าผมจะพาทุกคนไปเที่ยวไหนฝากกดติดตามไว้ให้ด้วยครับ เฮ้ย จบแล้วดูอะไรอีกอะ